เป็น
ไม่เคยเดินที่เลย
อ่ะคือ
คอนเทนต์นี้ใครจะเจอก่อนกันครับพี่จะตกใจดิ เดินเรียงหน้ากระดานมาครับใครจะเจอก่อนกัน
โอเค
ไม่ชี้จุดนะฮะมอง
พี่เมื่อกี้พี่มาชี้จุดแล้วอ่ะ
มีขี้ช้างเลยเนี่ย
ผมไม่ชี้จุดนะครับ ผมไม่ชี้จุดนะฮะเดี๋ยวเหยียบนะครับผมไม่ชี้จุดอะผมไม่บอกใครอยู่แล้ว
นี่ไง ป้า สวยมากเลยอ่ะ นี่ไง
เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้ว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 
อ๋อนี่
อ๋อ นี่ไง
นี่ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะครั้งแรกอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
ในสุดเราก็มาเจอ
นี่ตุ่มๆอีกลูกหนึ่ง
ใช่ใช่สวยมากเลย โอ้ยตายแล้วตื่นเต้นมากเลย
นี่กระโถนพระฤาษีนะครับท่านผู้ชมกระโถนพระฤาษี
โอ้ย ตายแล้วตื่นเต้น
โอ้ยขอดูหน้าคนตื่นเต้นหน่อย
ขนลุกขนลุกโอ้ยตายตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ขอดูหน้าคนตื่นเต้นหน่อย
ไอ้ตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกในชีวิตดูสิขนหน้ายังตั้งเลยอ่ะ
ชะนีมือขาวนู่น ก็ให้ดูชะนีมือขาวก่อน
ฮะดูชะนีมือขาวก่อน นี่อันนี้ยังไม่บานค่ะอันนี้ไม่บานนี่
อันนี้คือกระโถนพระฤาษีนะครับท่านผู้ชมเป็นดอกไม้ที่
อันนี้แบบยังไม่บานนี่อันนี้แบบยังไม่บาน
ต้องมาทางนี้เต็มเลยนี่
หายาก
ฮะ
กระโถนฤาษีเต็มเลยเนี่ย
นะครับโอ้สวยมากเลยนะครับ
จริงเหรอโอ้แต่ว่าฉันตื่นเต้นมากว้ายนี่ไงพี่อุ้ยนี่บวมเต็มเลยนี่ที่เตรียมจะบานพี่
ใช่โอเค
นี่ อุ้ยน่าตื่นเต้นอ่ะนี่พี่โอ้ยตายแล้วมันเยอะขนาดนี้เลยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยว้ายตื่นเต้นตื่นเต้น
ดอกตุมๆ
เต็มเลย เนี่ยเต็มเลย นู่นเต็ม
โอ้ยตายแล้ว ตื่นเต้นจังเลยอ่ะเกิดมาไม่เคยเห็นโอ้ยตายแล้วทำไมสวยขนาดนี้ลูกคะ เดี๋ยวฉันต้องทำคลิปวิดีโอฮะ
นี่เต็มเลยเนี่ย
ต้องมีสีดู
แต่นี่ไม่บาน นี่กับนี่ยังไม่บาน
อ๋อ สวยมากเลยอ่ะทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ แล้วต้นอยู่ไหนเห็นแต่ดอก อุ้ยนั่นไงตรงนั้นเต็มเลยป๋า
ไอ้ ต้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังงี้ฮะ
ค่ะ
มันมาจากรากมั้ง
คือสัตว์ไอ้พืชชนิดนี้เขาจะไม่มี
เป็นกาฝาก
รากไม่มีใบ
อืมค่ะ
เป็นกาฝาก
ค่ะ
เขาเรียกว่าราชินีจอมเบียนแท้ๆเลย
เบียดเบียนใช่ไหม เป็นพวกปรสิตเนาะ
เป็นพวกปรสิต
ไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้
แต่ไม่ได้เบียดเบียนฮะเขาแค่เกาะอิงอาศัยต่างคนต่างได้ประโยชน์ พี่ดิดพรุ่งนี้ค่อยถ่ายก็ได้เพราะถ่ายตอนเช้ามันจะสวยกว่าเดี๋ยวผม
อันนี้ก็สวยสวย
เอาเลนส์มาโครมาถ่าย
สวยมากเลยอ่ะ
ได้
เขามีหลายสีด้วยนะสีแบบบวมขนาดไหน
นี่ถ่ายวิดีโอ
โอ้เยอะมากเลยพรุ่งนี้น่าจะบานกว่านี้นะ
เช้าสีน่าจะใสกว่านี้
นี่มัน เยอะมากเลย
โอ้ยเพื่อนๆพี่สีมาเที่ยวป่ารอบนี้ตื่นเต้นมากเลย
โอ้นี่บาน
เนี่ย มาเจอดอก กระโถนฤาษีอันนี้แบบตูมนะคะ
นี่ดอกนี้ดอกนี้กำลังบาน
ใช่ใช่อันนี้แบบตูมดูสิเต็มไปหมดเลยปกติเขาเดินหากันแบบต้องในป่าลึกอ่ะอันนี้แบบง่ายมากเลยอ่ะ
อันนี้กำลังบาน
ใครมาเที่ยวแก่งกระจานนะคะ มันจะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ400 เมตรอันนี้คือที่บานแล้วอ่ะ ดูสิคะ เขาจะไม่มีรากเป็นของตัวเองนะคะก็จะเป็นไม้เหมือนพวกกาฝากอะค่ะก็อยู่กับไม้หลัก แล้วก็อาศัยอยู่ด้วยกัน เนี่ยดูสิ
ชะนีชะนี
นี่สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เต็มไปหมดเลยพื้นที่นี้ มีตูมๆด้วยนี่อันนี้ตูมแล้วนะคะ อันนี้คือตูมดูเห็นกลีบใช่ไหมคะ ก่อนที่เขาจะบานออกมา นี่ แปลกเนาะ
โอ้ตรงนี้เป็นแหล่งตรงนี้เป็นแหล่ง
ธรรมชาติแท้ๆอันนี้คือโรยราไปแล้วค่ะโรยราแล้วก็จะสีดำๆคล้ำๆแสดงว่าก่อนหน้านี้น่าจะบานเต็มไปหมดเลยแถวนี้ โอ้โหดูช้าเนี่ย อันนี้กล้องซ้อนกล้องมากับพี่เขา อย่างสวยเลยเนาะ
อาศัยเสียงภาคคนอื่นไง
โอ้อาศัยเสียงภาคคนอื่นนะคะ โอ้ยสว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 ยเดี๋ยวเราทิ้งค้างให้พี่เดี๋ยวดอกเต็มๆ
เจอชะนีกับเราเลย
ไปชะนีห่างมากเลยไข่สองลูก มันเป็นลมที่ตัวนี้ชัดมากเลย เขาก็มองเรานะเนี่ยงง
นั่งใจเย็น
ข้างบนนู้นก็มี ขอวิดีโอสักหน่อย
มือมันขาวยังไงก็เห็นมือดำเนาะ
สูงขนาดนั้นยังมีแมลงกวนอีกนะ
เนี่ยปัดหน้าอยู่เนี่ย
ใช่
มันรำคาญเนี่ย
หรือว่า
ก็ดูมันนั่งสิ
เป็นชะนีมังกุฎ
มือขาวนั่นแหละขาวที่สุดแล้ว
ไข่ ดำจ้ะ
ตัวผู้ใช่ไหมเนี่ย
ตัวเมียพี่ตัวผู้จะสีดำ
ไม่น่านะสงสัยจะเป็นไฮบริดหรือเปล่า
ไม่เป็นที่ที่นี่ไม่มีไฮบริด
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวผู้มันเป็นกระเทย
BTG ใช่ป่ะ
อยู่ข้างบนนู่น
ใช่ใช่นี่ไงตรงนี้ตรงเราชัดนะถอยหลังมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่งเงียบๆเนี่ย
อืม พี่อยากได้แต้วแล้วอ่ะพี่
ผมไม่ได้สายนกเลยพี่ ที่สำคัญผมไม่ค่อยได้อยู่แถวนี้
อ้าวกระโดดมาละกระโดดไปหากันละ
มือมันขาวยังไงเขาเห็นมือดำเนาะ
สูงขนาดนั้นยังมีแมลงกวนอีกนะ
เนี่ยปัดหน้าอยู่เนี่ย
ใช่
มันรำคาญเนี่ย
หรือว่าเป็นชะนีมังกุฎ
ก็ดูมันนั่งสิ
มือขาวนั่นแหละขาวที่สุดแล้ว
โอ้โห ไข่ ดำจ้ะ
ตัวผู้ใช่ไหมเนี่ย
ตัวเมียพี่ตัวผู้จะสีดำ
ไม่น่านะสงสัยจะเป็นไฮบริดหรือเปล่า
ไม่เป็นที่ที่นี่ไม่มีไฮบริด
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวผู้มันเป็นกระเทย
BTG ใช่ป่ะ
ขาว
ทำไมมันไม่เหมือนที่เขาใหญ่เลยเนาะ หรือว่ามีชะนีสายพันธุ์อื่นมีไหมไม่มีนี่
ท่านผู้ชมครับนอกจากเราจะพบกระโถนพระฤาษีแล้วเรายังเจอชะนีกำลังถกเถียงกันอยู่ว่าชะนีมือขาวหรือชะนีมือดำกันแน่นะครับท่านผู้ชมครับ
มือดำมือดำแน่นอนเพราะยังไม่ได้ล้าง
อืม
นี่อยู่
อ่า
นี่
ใกล้ๆนี่
ผู้นำทางของเราบอกว่าเป็นชะนีมือขาวแต่เราถ่ายมาแล้วมือดำดำ
โดดอยู่เลยอ่ะ ดำดำใช่เราไม่เห็นขาวเลยอ่ะแต่กระโถนก็เหมือนกัน โอ้กระโถนฤาษีฤาษีนั่งได้เหรอใบนิดเดียวเอง นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่มันมาตรงนี้
เห็นไหม
เมื่อกี้มันโหนมาตรงเนี้ย
กระโดดไปแล้ว
ครับนี่ไงตัวหนึ่งอะพี่ อย่างสวยเลยเนี่ย
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
ใช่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 
กดภาพนี้
รูนี้ก็สวย
พี่ต้องเรียกว่าช่องนี้ก็ได้ฮะไม่ต้องเรียกว่ารู
ให้เข้าไป
เดี๋ยวเขาจะมา รูปไป มันมีเส้นนั้นใช่ไหม
อืม
พอเส้นปุ๊บอีนี่ก็ชอบจะไปโฟกัสเส้นปะโถเอ้ย เป็นลอดช่องไปไหม
ก้มลงไปได้
ก้มไปตีหัวพี่เขาไปลอดช่องนั้น
มองหน้า
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระโถนพระฤาษีนะครับไอ อันนี้คือข้างใช่ไหม ข้างหรือชะนี
ที่นี่
ชะนีเป็นแค่ตัวประกอบนะครับ
นี่เลยนะเป็นดงของเขาเลยนะคุณ เนี่ยกระโถนเล็กกระโถนใหญ่เนี่ย
นี่
น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่ กำลังตุมๆกำลังบานเล็ก
นี่ใกล้จะบานยังไม่แข็งไงเริ่มผลิออกมาไง อันนี้เริ่มผลิยังไม่บาน มันมีทั้งแบบผลิ กับตูมใช่ไหมอันนี้ผลิ
ๆ ดูขนาดเรา close up นี่ก็ยังสวยเลยนะ
ยังไม่บาน โอ้สวยมากเลยอ่ะ
อืม
ผมยังไม่ถ่ายพรุ่งนี้ผมเช้าผมต้องไปถ่าย
หมด
อันนี้มันเป็นทุ่งกระโถนเนาะ
แต่แสงโอเคแล้วได้เลยเนี่ย
เนี่ยทุ่งกระโถนเนี่ย
ใช่
โอ้โหเต็มเลยอ่ะป๊าป๊า นี่ดูสิทุกมุมเลยอ่ะเขาไปตามรากเลยเนาะเขาเรียกว่าโผล่อ่ะ
ใช่ฮะแต่ตามแรก
เห็นไหม
โอ้ตื่นเต้นอ่ะไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
แสงได้เลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ตื่นเต้นมากเลย
แสงได้
สวยเนี่ยคุณดูสิ
เต็มโหทั้งเส้น
นี่โอ้โหไม่ไปถึงนู่นเลยอ่ะแดงๆไปตามรากนู่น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 อยู่ใต้นู่นเต็มเลยพี่
แต่โกโปรผมไม่รู้ว่าใช้ได้ดีไหม
นี่คือกระโถนฤาษีนะครับท่านผู้ชมใครที่ไม่เคย เห็นก็พิกัดอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ
เส้นทางเดินธรรมชาติ
แก่งกระจานนะครับ
400 เมตร
บ้านกลางแคมป์
นี่ป๊า
กาดรถอันที่เท่าไหร่นะ
อันแรก
แรก
กาดรถอันแรกนับจากบ้านกลางแคมป์
เลย
นับจากจุด
มานะครับ
ที่ทำการ
ทางเดิน
จากที่ทำการ
ธรรมชาติวานิลา
ต้องเข้าใจว่า การ์ดรถก็คือตัวที่ กั้น รถข้างทางนะครับไม่ใช่ระนาบ บนถนนนะครับอย่าเข้าใจผิด ไม่งั้นจะเป็นเหมือนผู้นำทางของเรา
นี่ถ้าเขาจะบานนะ
พาเราเข้ารกเข้าพงก่อน
พี่ดูสิถ้าเขาจะบานยังไงเขาก็อยากจะบานเนาะ
พี่ถ่ายให้หน่อย
เราก็เจอ
ผมจะไปถ่ายถามเจ้าหน้าที่เขาว่ามันชะนีอะไร
อ่ะถือไว้อันนี้อัดอยู่นะ
นี่ตัวหนึ่งกระโดดไปหาแล้ว
ที่ผ่านไปแล้วล่ะ กระโดดไปแล้ว
นี่ไงตัวหนึ่งอะพี่ อย่างสวยเลยเนี่ย
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่
กดภาพนี้
ใช่ ดูนี่ก็สวย
พี่ต้องเรียกว่าช่องนี้ก็ได้ฮะไม่ต้องเรียกว่าโล
นั่งก้มลง
เดี๋ยวก่อน โอ้โหเต็มเต็ม โอ้โห สุดอะ
เดี๋ยวขอวิดีโออีกหน่อยหนึ่ง ห้าเกาแค่ๆเนี่ย
มีเส้นนั้นใช่ไหม พอเส้นปุ๊บอีนี่ก็ชอบจะไปโฟกัสเส้นปะโถเอ้ย จะลอดช่องไปไหม
ก้มลงไปเลย
ก้มไปตีหัวพี่เขาเทลอดช่องนั้น
มองหน้าเลย
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระโถนพระฤาษีนะครับไอ อันนี้คือข้างใช่ไหม ข้างหรือชะนี
ชะนี
ชะนีเป็นแค่ตัวประกอบนะครับ
เนาะ
ไม่เอา
เนาะ
นี่หันหน้ามาแล้ว
เวลาหยุดเนี่ย
เรียกมันเว้ย
กดนี่เวลาอัดกดนี่
ไม่หันหน้าเรียกน้องหันมาเลย
หยุดนะ หยุดเลย
หยุดเลย ดูนะครับ ในซอกในหลืบเราก็จะแหย่กล้องเข้าไปนะครับกระโถนพระฤาษี
เดี๋ยวก็มาเห็นมันไม่ได้
กำลังแย้มบาน
พี่ถ่ายแล้ว พี่ถ่ายแล้วเราเพราะเราเดินก่อนเร็วๆเราทะลุไปนู่นเลยเพราะเราเห็นดอกนี้มันเก๋
นี่ดอกตูมนะครับ นี่กำลังแย้มบาน
ออกหน้านี้มั้งใช่ไหม
ฤดูนี้เหรอ โทรสี นี่ ท่านผู้ชมดูดิคะอันนี้คือทั้งหมดของกระโถนฤาษีที่ยังไม่ได้แย้มบานนะคะ เยอะมากเลยค่ะโซนนี้เป็นโซนที่แบบเยอะที่สุด ทุกหัวระแหงที่รากของ ต้นอะไรนะคุณอะไรแบนๆนะเถาวัลย์แบน ทุกๆรากของต้นเถาวัลย์แบนที่เลื้อยไปเนี่ยก็จะมีดอกของ กระโถนฤาษีเนี่ย ออกมารอตูมรอบานกันอยู่แถวนี้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะมีบานแล้วมีร่วงโรยแล้วนะคะเห็นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามันเริ่มอะไรนะคะบานตั้งแต่ตุลาแล้วโอ้โหยาวนานมากสวยงามมากเลย
ขออนุญาตเอาเสียงภาคนะ
เอาเถอะค่ะ จะไม่เก็บลิขสิทธิ์หรอก
เสร็จแล้วก็ไปเจอคอมเมนต์ในโพสต์
ใช่เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้วยแล้วบอกว่าอ้าว
ขอ ค่าภาคด้วย
ขอภาคด้วย อันนี้จริงๆนะชอบมากเลยนะ ชอบเล่าเรื่องชอบภาคนี่แหละ เพราะว่าทำงานเป็นอาจารย์ไง
อาจารย์
สนุก
มหาลัยไหน
มหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน
อ๋อก็คืออาจารย์
เป็นอาจารย์พิเศษค่ะ ไม่ได้ประจำเพราะว่าไม่รับงานประจำ
สอนวิชาอะไร
สร้างแบรนด์การตลาดแพคเกจจิ้ง
การตลาด โอ้ โหถ้างั้นพี่ต้อง สร้างอันนี้ให้ผมมันมีรูหนูด้วย
เหรอ ไม่ได้เลยเหรออาจจะไม่ใช่ดูหนูใช่ไหม
นี่ไง จะได้พี่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่เขาเขียนหอน้ำนอนนอโอหนูอยู่
อะไรเห็นไหมว่าแล้ว แบบดูแล้วเพลินมากเลยนะเห็นต้นวานิลายังอยากได้สักเลย อ๋อนี่ไงกระโถนพระรามคุณไม่ใช่ฤาษีแล้วคุณก็มีชื่อนี่
อ้าวงานเข้าเอง
สปรินแรมสปรินแรมไม่ใช่กระโถนฤาษีกระโถนพระรามต่างหาก เราว่าเชียว
โป๊ะเลยครับสุดท้ายมันคือกระโถนพระรามครับ
มันก็คือกระโถนพระรามค่ะ
กระโถนพระฤาษีใหญ่กว่านี้
มีหน้า มันไม่เหมือนที่เราไปเจอที่ทุ่งกระบาล
ใช่ที่เราไปเจอใหญ่กว่านี้โป๊ะเพราะว่าเจอมาแล้วว่าใหญ่
เอาใหม่ใช่ไหมคุณขาเราก็ว่า
กระโถนพระฤาษีใหญ่กว่านี้
ถูกมันต้องอย่างนี้
น้ำเหมือนกันไหม
ใช่ไม่คล้ายๆกันแต่ว่าเขาใหญ่กว่า
ไม่เหมือน คุณขานี่คือกระโถนพระรามนะคะโอ้โหเราเข้าใจผิดกันใหญ่อย่างหลวงเลยนะคะ
อืม
ที่แท้จริงมันเป็นไม่มีใบที่แท้จริงดอกค่อนข้างเล็กเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ถึง10 เซน แยกเพศดอกเดี่ยวอยู่บนใบประดับเรียงซ้อนกันหลายใบ ตาดอกกลมกีบรวมโคนเป็นท่อด้านในมีสันเป็นรัศมี20 สันสีส้มหรือสีออกแดงปลายมี10 ภูโอ้โห10 ภู10 กลีบเนาะ มีแผ่นยื่นออกมาตรงกลางดอกส่วนกลางดอกมีแท่งด้านเยาะบนขยายออกเป็นจานกลมผลิตน้ำหวานในดอกเพศผู้จานนี้จะเล็กข้างใต้มีเพศเกสรผู้สมบูรณ์แบบ20 อัน ในดอกเพศเมียจานใหญ่กว่าโอ้โหมียอดเกสรผู้และเกสรเพศเมียเป็นหมันนั่นแน่ดอกเพศเมียมีรังไข่ใต้วงกลีบเจริญดีสามารถพบได้ในหลายแหล่งใกล้หน่วยพิทักษ์บ้านกลางจนถึงเขาพนมทุ่ง เป็นพืชหายากที่สุดประจำถิ่นภาคตะวันตกเฉียงใต้และตอนบนของภาคใต้ มันคือกระโถนพระรามภาษา
ไม่ใช่กาถอน
ไม่ใช่กระโถนพระ
ไม่ใช่กระโถน
ฤาษี
ฤาษี
ฤาษี เฉลยนะคะเฉลยคลิปที่ทำมาตั้งแต่ต้นนะคะ
เรามาหักตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โหจบ
ตายถ้าฉันไปพากเขานะอายก็ตายเลยโอ๊ยตายอาจารย์ขา
ไม่เป็นไร ก็บอกว่านี่คือการบอกเล่าว่าพวกเธอจะสนใจฉันไหม
ถูกถูกถูกแต่ดีนะ
อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
วิธีการนำเสนอ
เออใช่เห็นครั้งแรกเราก็ไม่รู้หรอกเชื่อไงนะอย่าหลงเชื่อคนง่ายนะคะคุณ
โอเค
ไม่ให้ก็คือ
ฮะ
เขาบอกว่ามีกระโถนฤาษีไงก็เลยมาเลย
ใช่ใช่ใช่จริงๆเขาก็เข้าใจเหมือนกันไงเขา
เออ
เขาเรียกอะไร
คือมัน
เจ้าหน้าที่อุทยาน
เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นชื่อหลัก คล้ายๆกันเราเรียกอะไรนะ
เป็นวงไงเป็นวงของเขา
เป็นวง เป็นวงของเขา
วงกระโถนฤาษีแต่แตกย่อยออกมาเป็นกระโถน
เออ
กระโถน
พระรามนะคะ
พาราม
พระราม
ซึ่งสวยงามไม่แพ้กัน
เหมือนเราดูนกเงือกใช่ไหม
ถูกต้อง
เราไม่รู้ว่านกก
โอเคเราสรุ
นกแก๊กนกกกนกกักอะไรก็ว่าไป
ก็
ปอะไรสักอย่างให้ท่านผู้ชมหน่อยครับเกี่ยว
สรุปนะคะท่านผู้ชมเวลาเราจะเดินมาที่ป่านะคะเรามาอาบป่าเนี่ยมันจะได้หลากหลายมากเลยได้ธรรมชาตินะคะแล้วเราจะพบเจอสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจเวลาเข้าป่าอย่าคาดหวังถ้าไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังเราจะได้อะไรแบบสมหวังแบบวันเนี้ยตั้งใจมาดูกระโถนฤาษีแต่ท้ายที่สุดเจอกระโถนพระรามตึงตึง
เจอกระโถนพระราม
<laughs> จน
เราเจอชะนีไม่ใช่
ค่ะเจอชะนีเขาก็บอกว่าชะนีมือขาวฉันเจอก็มือดำไม่ได้ต้องไปหากันต่อว่าเป็นมือขาวหรือมือดำ
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันอีกทีนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสนุกสนุกค่ะ
สำหรับคลิปกระโถนพระฤาษีที่ไม่ใช่กระโถนพระฤาษีเป็นกระโถนพระรามขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดตามชมคลิปหน้าครับ
ถูกต้องเลยเจอกันบ๊ายบาย
ถ้างั้นก็
ครับกับเราเจอพี่ใหญ่นะครับ พี่ใหญ่จะให้เราไปไหม พอเราไปใกล้ๆแล้วเขาก็หันหน้ามาใส่ พี่ใหญ่จะให้เราไปไหม
ผมว่าเรา
ดูท่าทีเขาก่อนนะ <laughs> ดูเขาอยู่ห่างๆก่อนดีกว่า พี่ช้างจ๋า จะกลับบ้านแล้วขอทางหน่อย
ขอทางกลับบ้านหน่อยครับ
ขอทางกลับบ้านหน่อยพี่ พี่ตัวใหญ่จังเลย น้องๆกลัวนะ ขอไปหน่อยนะ
ไปไหมพี่
ขอไปหน่อยนะลองไป ไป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 
ต้องไปขอความช่วยเหลือไหมเนี่ยหรือรอคันอื่นมาสมทบกับเรา หรือพุ่งไปเลย
น่าจะไม่ต้องอาจจะไปด้วยความรวดเร็วก็ได้ ชิดทางนี้ไว้ก่อน เขากินอยู่เขากินอยู่ พี่ช้างจ๋าเข้าไปหน่อยคุยกับเขาดิ
ไปนะครับ
เข้าไปหน่อยนะ ไปเลยไปเลยไปเลย โอเค